ท่านเคยทราบไหมว่าซามารันช์ได้เดินทางมา เยี่ยมประเทศไทย ก่อนการแข่งขัน บาร์เซโลนาโอลิมปิกเกมส์ มีใครทราบบ้างไหม ผมว่าสื่อมวลชนในสมัยนั้นก็มีการทำข่าว ซามารันเดินทางมาพร้อมกับชิค ฟาฮัด พ่อของชิคอามัดเนี่ย นะประธานสภาโอลิมปิกเอเชียเนี่ย มาทำไม เพราะสมารันช์เนี่ย ติดใจ เซปักตะกร้อ ติดใจเซปักตะกร้อนะ แล้วก็ต้องการมาเห็นกับตา มันในการเดินทางมาเยี่ยมเยียนชาติ เอ็น โอ ซี ต่างๆต้องการมาเห็นกับตา และ สิ่งที่อยู่ในใจของสมารันช์ หลังจากที่เขาดูอะไรเรียบร้อยแล้วเขามีความมั่นใจ ก็คือเขาต้องการให้เป็น หนึ่งใน discipline หนึ่งใน discipline นะฮะที่บาร์เซโลนาโอลิมปิกเกมส์ ถามว่าเป็น discipline นะของกีฬาไหน ก็คือวอลเลย์บอล การที่จะเข้าไปเป็นสปอร์ตนั้นยาก เพราะฉะนั้นแต่การที่จะแตกหน่อให้เป็นหนึ่งใน discipline ของกีฬาหลัก ทำได้ แล้วก็จะไม่กระทบอะไรมาก แล้วสมรานก็เตรียมมาด้วยนะ คือผมอยู่ในวงในผมรู้ตลอด แล้วเรารู้ว่ามาวัตถุประสงค์อะไรทำอะไร แต่เราก็ไม่ได้กระโตกกระตากนะ เพราะฉะนั้น สมราน เตรียมที่จะให้ เซปักตะกร้อเนี่ย เปลี่ยนเป็น คิก คำว่าคิกวอลเล่ฟุตวอลเล่เรียกว่าฟุตวอลเล่ เพราะทุกอย่างเหมือนวอลเลย์บอล นะครับแต่การเล่นนะใช้เท้า ซึ่ง เขามองการไกลนะ แล้วท่านทราบมาว่า เขาพร้อมที่จะผลักดัน แต่ถ้า เราเนี่ย เห็นด้วย คนรับผิดชอบกีฬานี้เนี่ย นะถ้าบอกว่าเราทำกีฬาเพื่อชาติไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ผมว่า ตะกร้อเนี่ย จะเป็น ฟุตวอลเลย์หนึ่งใน discipline ของวอลเลย์บอล และผู้บริหารของเซปักตะกร้อก็จะเป็น รองประธาน ทางด้านของฟุตวอลเลย์ นะครับ บีชวอลเลย์ยังไม่เกิด ผมบอกบีชวอลเลย์ไม่เกิด เพราะว่า มันมีวอลเลย์บอลอย่างเดียว นะฮะเพราะฉะนั้น ตรงถ้าตอนนั้นเนี่ยมีฟุตวอลเลย์อยู่ นะครับบีชวอลเลย์ไม่มี นะครับนี่คือข้อมูลที่ให้พวกเราดูนะ ว่าครั้งหนึ่ง ตะกร้อเนี่ย เรียกว่า เขายกไปไว้ในหิ้งแล้ว นะแต่เรานะไปกระแทกเก้าอี้ นะให้มันล้มซะ นะเพราะกูอยากใหญ่ นะ เนี่ย นี่เป็นข้อมูลให้พวกเรารู้นะ น่าเสียดาย